สวัสดีครับ Last Shelter Survivor วันนี้ผมจะมาสุ่ม บัตรม่วงแล้วกันนะ ไม่มีอะไรทำครับ ใช้บัตรม่วง เล่นๆ ดูดิ ว่าจะได้อะไรบ้าง ไม่มีอะไรทำก็ ใช้บัตรม่วงเล่น ในบัตรม่วงมีฮีโร่ <laughs> ฮีโร่อะไรเนี่ย ฮีโร่ อ่า ที่ไม่มีก็น่าจะเป็นเนี่ยฮีโร่แถวเนี่ยเนาะแพทย์กองหน้า ไอ้ แล้วก็สายฝึกเนี่ยครูฝึก ธนู ดาบแล้วก็รถนะอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่า ดูว่าจะได้อะไรกันบ้าง โอ้ เราจะหยุดที่อะไร ปั๊บ <laughs> คิดว่าจะได้อะไรเนาะ สุ่มเล่นๆไม่มีอะไรทำ <laughs> โอ้โห เยี่ยมเลย ม่วงม่วงนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะ หืม <laughs> โอ้อะไรเนี่ย ก็นะ บัตรม่วง เดี๋ยว โอ้ ชุบชุบ ไม่มีเลย บัตรบัตรม่วงแต่ม่วงไม่มาเลย เออได้งี้สินะ โอ้โหไอ้มีม่วงมาละ เฮ้ย <laughs> อะไรเนี่ย โว้ ม่วง ม่วงม่วงส้มดิ ส้มหยุดเนี่ยส้มไม่หยุดเนี่ยโอ้โหมีแต่เขียวมีอะไรเนี่ย ไม่หยุดนะส้มส้มหยุดแต่ม่วงไม่มานะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยพูดอะไรวะเนี่ย เออ ดูนะ เรียบร้อยนะ อืม แปดสิบใบแล้วอะไม่ได้เลยเลยได้ม่วงนิดหน่อย ไม่เราออกไป ลองออก หาที่อื่นดูดิ ออกนอกเมืองดูดิ เออ ออกนอกเมืองดูดิจะกด แปลกๆไหม จะได้ไหม เออ เมื่อกี้ไม่ได้เลยนะ ขอส้มสักส้มๆเป้งๆหน่อยดิ ส้มมาไม่ต้องหยุดเลย โอ้ยแต่ว่ากดอะไรวะเนี่ย เออ กดไม่ถูกแล้วเนี่ยโอ้ซุบซุบ ป๊าบปึก เออซุบ เฮ็ด หูไหนวะ ม่วง ม่วงหนึ่งโอ้ย อะไรวะเนี่ย อืม ไง เออ ฟุบปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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 ม่วงสอง ม่วงสามว้าโอเคอยู่นะม่วงสาม ขอม่วงห้าแลกส้มหนึ่งได้ไหมอะ ส้มไม่มาเลยว้า ทำยังไงส้มจะมา มาแต่ม่วงม่วงสองอ่า อืม <laughs> เขาเข้าออกออกในนอกเมืองในเมืองนี่แหละนะ ฮัช อุปซุป อุปส์ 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 อายา อะลืออะลืออะลือว่าจะไม่ได้ส้มเลย โอ้ อะลืออะลือว่าไม่ได้ส้มแล้วเงอะ โอ้โหไม่มีส้มจริงๆด้วย ว้า เนาะ พอดีกว่าเนาะ หมดไปเท่าไหร่วะเนี่ย ร้อยเกือบสองร้อยใบ เนี่ย พอแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ดีกว่า อ่าถ้า ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรแนะนำ ก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ไป ตอนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ